โอเคครับพี่ต้าตอนนี้บรรยากาศในทีมการฝึกซ้อมเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็เอ่อบรรยากาศในทีมก็เข้มข้นครับแล้วก็แบบเอ่อทุกคนก็ทำผลงานที่แบบจะโชว์ฟอร์มเพื่อแบบให้ให้เข้าตาโค้ชครับ
ครับความรู้สึกหลังติดทีมชาติไทยชุดนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกภูมิใจที่มีชื่อเข้ามาครับครับผม
หลังจากเกมอุ่นเครื่องที่เราแพ้โอมานเมื่อวันก่อนนะครับตอนนี้พี่ต้าได้อะไรจากเกมนี้บ้างครับ
ก็เอ่อเหมือนเหมือนโค้ชเขาได้แบบลองตัวด้วยครับแล้วก็แบบจะได้เล่นด้วยกันแล้วก็แบบทำความเข้าใจกันเงี้ยครับ
ครับหลังจบเกมโค้ชนิชิโนะได้บอกอะไรกับนักเตะบ้างครับหลังหลังจบเกมที่แพ้โอมานนะครับ
ก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าอะไรเขาก็แบบเอ่ออยากให้ทุกคนแบบตั้งใจฝึกซ้อมต่อไปครับครับผม
ครับทีมชาติไทยชุดนี้ครับมีผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาค่อนข้างเยอะครับที่มา ยู เอ อี ครับ
ครับ
พี่ต้ามองถึงโอกาสในการเบียดแย่งตำแหน่งตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ทุกคนก็ก็ก็เก่งทุกคนครับเราก็แบบลำเราก็แบบทำผลงานให้ดีครับ
เกมอุ่นเครื่องแมตช์ต่อไปครับจะพบกับทาจิกิสถานครับอยากให้พูดถึงเกมนี้หน่อยครับ
อ่าก็ต้องก็ต้องแบบชนะให้ได้เพื่อแบบเพื่อแบบมีความมั่นใจที่จะไปเล่นกับเอ่อกับอินโดนีเซียแมตช์แรกด้วยครับ
แล้วโอกาสการตัดตัวเป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้ายครับตอนนี้พี่ต้ามองถึงโอกาสตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็ทุกคนก็มีโอกาสครับอยู่ที่ว่าแบบเอ่อการซ้อมจะจะจะเข้าระบบทีมได้ดีขนาดไหนด้วยครับ
สุดท้ายฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับ
ก็อยากให้แฟนบอลชาวไทยตามเชียร์ทุกคนครับครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ